สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้ผมตุ้ยแมดทอยครับ เรามารีวิวนะครับเจ้าตัวเฮลิคอปเตอร์ Master CP นะครับ Master CP เนี่ยเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับในรุ่น 7 Channel นะครับ 7 Channel ในที่นี้คือมีรีโมท 7 Channel แต่ว่าตัวเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมี 6 Channel นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงตีไปว่าเป็น 7 Channel เพราะว่า Channel ที่ 7 เนี่ยเผื่อเราเพิ่ม option อะไรเข้าไปในอนาคตได้นะครับ Master CP ลำนี้นะครับเป็นไซส์กลางนะครับนี่เป็นไซส์กลางนะครับมอเตอร์ brushless แบต LiPo นะครับตีลังกาก็ได้นะครับจะบินผาดโผนอะไรได้หมดแล้วก็ทีเด็ดเขาเป็น fly bar ครับนี่ fly barless ก็คือเขาจะไม่มีลูกตุ้มตรงนี้นะฮะไม่มีลูกตุ้มนะครับก็คือบินผาดโผนอะไรได้ไม่ต้องกลัวว่าลูกตุ้มก็จะไปกระแทกกับตัวใบพัดนะครับข้อดีก็คือตรงนี้แล้วก็สู้ลมได้ดีนะครับโอเคเดี๋ยวไปบินกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับผม let's go โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับผม ว้าว มอเตอร์แรงมากครับ 6 Channel นะฮะ ว้าว สบายๆครับสู้ลมได้ง่ายๆเลยครับตัวนี้ เป็น fly blade นะครับเราไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาเรื่องลูกตุ้มเลยนะชนใบพัดหรืออะไรตรงนี้เลยนะฮะ สบายๆเลยนะ โอเคครับอยากให้กล้องมาอยู่ฝั่งนี้ จะได้เห็นตรงนี้นะฮะ ดีมาก สบายๆเลยครับไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะนะเห็นไหม คือมันเล่นง่ายอยู่แล้วครับตัวนี้นะฮะ นี่ ค่อนข้างจะ รวดเร็วทันใจครับ control ง่ายนะฮะ ตามสบายครับลมแรงไงก็ไม่กลัวอยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็น6 Channel นะฮะมอเตอร์ brushless นะครับ ค่อยๆลงนะครับ ยอดมากครับ ว้าวก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับในส่วนของรีโมทนะครับนี่ ก็มีหน้าจอดิจิตอลด้วยนะครับก็ทำให้เรา control ง่ายมากเลยนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะครับลำนี้นะครับเป็น7 Channel เราสามารถเอารีโมทเนี่ยไปเล่นกับพวกทามิยาหัวลากหรืออะไรก็ได้นะครับที่เป็นรถที่เราต้องการหรือรถหรือเรือหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการ control 7 Channel นะครับตัวนี้เอาไปดัดแปลงเล่นได้เลยนะครับแค่ซื้อรีโมทก็คุ้มแล้วนะครับตัวนี้นะครับเหมือนซื้อรีโมทแล้วก็แถมฮอเลยนะฮะถือว่าคุ้มค่ามากครับในราคาแค่ไม่กี่พันบาทนะครับก็ได้ฮอไซส์กลางนะครับแบต LiPo บินได้นานๆนะครับไฟ brushless แล้วก็มอเตอร์ brushless ด้วยนะครับกับ Master CP ครับหากเพื่อนๆนะครับชื่นชอบแล้วก็อยากจะได้นะครับโทรสั่งได้เลยนะครับกับร้านตุ้ยแมดทอยครับผมเบอร์โทรก็ตามนี้นะครับนี่ 0847646457 ย้ำนะครับ 0847646457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับยังไงวันนี้ พี่ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อนมีคำถามเยอะแยะเลยว่าส่วนใหญ่ชอบถามมาพี่ตุ้ย ผมมือใหม่เล่นฮอ6 Channel ได้หรือเปล่าหรือต้องเล่นแค่3 Channel หรือ4 Channel ผมบอกเลยนะครับเล่นได้ครับถ้าตราบใดคุณไม่เอาไปตีลังกาแบบผาดโผนนะ6 Channel สบายเลยเพราะมันสู้ลมมากกว่า4 Channel หรือ3 Channel นะครับก็ตัวนี้นะครับมือใหม่ก็ไม่ต้องกลัวครับเล่นได้บังคับเหมือน4 Channel ทุกอย่างเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไปกดปุ่มตีลังกาไงถ้ากดปุ่มพวกนี้ไอ้พวกนี้มันเป็นตัวตีลังกานี้ก็จะผาดโผนหน่อยอยากให้คนที่เล่นเก่งแล้วค่อยเล่นตีลังกานะครับแต่ถ้าเป็นมือใหม่เราก็บินกินลมไปกินลมมาสบายๆครับไม่ต้องกลัวปลิวหายด้วยเพราะว่าลมมันต่อให้ลมแรงแค่ไหนก็สู้ลมได้นะครับวันนี้ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับเย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด